เมื่อวานนี้พูดถึง เรื่องของ ตัวนิวรณ์ตัวที่3นะ ก็คือตัวทินะ กับมิทธะนะ อันนั้นนิวรณ์นี้มันก็จะ อยู่กับ เรานี่แหละนะ อยู่กับจิตกับใจเรานี่แหละมาอย่างช้านานนะ ไม่ว่าจะ สัตว์จะบุคคลอย่างนี้ก็ล้วนแล้วแต่ มีสิ่งเหล่านี้นะ เป็นธรรมชาติที่มันประกอบกับจิตใจของพวกเรานะ อันนั้นหน้าที่พวกเราก็เอามันออกจาก จิตของตัวเองให้ได้นะ เอาออกไม่ได้ก็ เป็น ปัญหาเป็นเรื่องราวนั่นแหละที่มันมาคอย บงการชีวิตเรานะ เมื่อคืนมีโยมท่านหนึ่งส่งอารมณ์นะ ว่าเป็น รู้สึกว่าช่วงนี้จะพ่ายแพ้นะ พ่ายแพ้ต่อกิเลสเนี่ยนะ มันก็พากินพาซื้อพา ทำอะไรต่างๆเนี่ยนะเดี๋ยวก็หลงโกรธเดี๋ยวก็ จมอยู่อารมณ์กับนานจมอยู่ในอารมณ์นานอย่างนี้ นั่นก็คือธรรมชาติที่เขาทำงานของเขานะ นั่นพอนิวรณ์มันมีกำลังนี่มันก็ทอน กำลังของปัญญาของเราให้มัน อ่อนลงไปนะ นั้นเราต้อง รู้จักวิธีในการรับมือในการ เข้าใจปัญหาเข้าใจสภาวะที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามที่มันโผล่มา แต่ก่อนมันอาจจะโผล่มาทีละอย่างนะเดี๋ยวก็โกรธคนโน้นเดี๋ยวก็ชอบคนนี้อยากกินนั่นอยากกินนี่ขึ้นมานะ แต่ถ้าปฏิบัติไป นานๆนี่มันมาทีละฝูงนะ พระอาจารย์ท่านพูดให้ฟังบ่อยๆเนี่ย มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวสองตัวนะ มากันยกมาเป็นขโยงนะ นั่นเพราะอะไรเพราะว่าสภาพจิตที่มันละเอียดขึ้นนะ ใน เวลาที่มันเห็นรายละเอียดนี่มันก็ เห็นได้ชัดขึ้น อันนี้คือธรรมชาติของเขานะ ในวันนี้ก็พูดต่อในเรื่องของตัวที่4นะ เขาเรียกว่าเป็นอุทธัจจะแล้วก็กุกุจจะ อุทธัจจะก็คือความฟุ้งซ่านนะ ธรรมชาติที่มัน มีความรับอารมณ์ไม่มั่นคง กุกุจจะก็คือความรำคาญใจ นะอุทธัจจะเนี่ยอยู่ใน กิเลสกลุ่มของโมหะนะ ส่วน กุกุจจะนี่เป็นกิเลสอยู่ในส่วนของโทสะ นะแล้วทำไมเขาถึงจับสองตัวนี้มาอยู่ด้วยกันเพราะอะไร เพราะก็สังเกตจากพฤติกรรมของจิตเรานี่แหละ พอเรามี ความฟุ้งซ่านมีการรับอารมณ์ที่ไม่มั่นคงขึ้นมาอย่างนี้ นะมันก็เกิดความรำคาญเกิดความหงุดหงิดนั่นแหละเกิดความ นะ ไม่เข้าใจเกิดความรำคาญใจขึ้นมา บ่นตัวเองว่าทำไมมันถึง ฟุ้งซ่านทำไมมันถึงรับอารมณ์ไม่มั่นคงอย่างนี้นะ เพราะว่าตอนนั้นนะตัวเจตสิกฝ่ายอกุศลมันทำงานอยู่ นะเวลาที่ อุทธัจจะนี่มัน ทำงานเนี่ยนะ มันเป็นเบื้องหลังเป็น background ใหญ่ มันมีความหลงนะเป็นแม่บทใหญ่ พอมีความหลงเป็นแม่บทใหญ่เป็น background ใหญ่อย่างนี้ก็ ทำให้เรา โกรธได้ ทำให้เรา ชอบได้อย่างนี้นะหลงรักหลงชอบอย่างนี้นะ มันมีหลงก่อนเป็นเบื้องหลังนะ หลงโกรธนะ หลงเกลียดหลง รักหลงชังเนี่ยนะ มันจะมาด้วยกันอย่างนี้ อันนั้นนี่ เวลาที่มันเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้อง กลับมาสำรวจเราเองแล้วนะว่า เรา มีความผิดปกติในการใช้ชีวิตอะไรไหม โดยเฉพาะถ้าเราไปผิดศีลผิดธรรมอย่างนี้ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยเนี่ยเวลาที่เรามาประพฤติปฏิบัติมันก็จะทำให้ เราเกิดความ นะฟุ้งซ่านได้ง่าย มันก็ไปหวนคิดถึง ความ ดีที่ ไม่ได้ทำนะ ว่าจะทำแล้วแต่ในอดีตแต่ก็ไม่ได้ทำนะก็รู้สึกเสียดายขึ้นมาบางที หรือว่าความชั่วที่เราเคยทำไปแล้วอย่างนี้ นะเคยฆ่าสัตว์เคยลักทรัพย์เคยประพฤติผิดลูกเมียเขา เคยโกหกมดเท็จดื่มสุรายาเมาอะไรต่างๆนะเคยผิดศีลผิดธรรมมาอย่างนี้มันก็ทำให้จิตใจเกิดความ ฟุ้งซ่าน ไปในอารมณ์นั้นๆนะ พอเกิดความฟุ้งซ่านมันก็เกิดความลำบากใจรำคาญใจขึ้นมานะลำบากใจที่ต้องไปหวนคิดถึงสิ่งเหล่านั้น นะรำคาญ ว่ามันจะคิดอะไรนักหนาเนี่ย นะก็หวนเอาเรื่องของอดีตนั่นแหละมาปรุงแต่ง มาทำให้จิตเราตกจาก ปัจจุบันอารมณ์ไปนะ อันนี้ผู้ปฏิบัติก็พึงระวังนะ ท่านจึงให้มีการ สมาทานศีลชำระศีลก่อน เพื่ออะไรเพื่อเป็นเครื่องป้องกันตัวนี้นะ สิ่งใดที่มันผิดเนี่ยเราก็ยอมรับ ว่ามันผิดพลาดไปแล้วอย่างนี้ สิ่งที่ เราทำใหม่อยู่นี่ เราก็เป็นคนใหม่เราก็เริ่มต้นใหม่นั่นเอง นะในการพัฒนาชีวิตของเราเนี่ยก็พัฒนาที่ปัจจุบันจิตเรานี่แหละ เราไม่ได้ไปนำอดีตนั้นมาพัฒนาไม่ได้ไป พัฒนาอนาคตไว้อย่างนี้แต่ว่าเราพัฒนาที่ปัจจุบัน พอเราพัฒนาที่ปัจจุบันอดีตก็ ไม่มีผลปัจจุบันก็ ยังไม่มาก็ยังไม่ต้องไปสร้างโลกสร้าง อะไรเอาไว้ ถ้าจะสร้างก็คือสร้างคุณงามความดีนั่นแหละสร้าง สติสัมปชัญญะให้มันพอกพูนขึ้นในปัจจุบันให้มันมากขึ้นนะ พอจิตมันตื่นมากขึ้นอย่างนี้ ในสภาพธรรมของความหลงความ นะฟุ้งซ่านความรำคาญใจต่างๆก็จะ มีอิทธิพลต่อจิตใจเราน้อยลง แม้กระทั่งตัวกามฉันทะตัวพยาปาทะ อุทธัจ นะ ถีนมิทธะก็ตาม นะก็กำลังก็จะทอนลงไป ถ้า คุณงามความดี ในส่วนที่ มันเป็นกุศลเกิดขึ้นในส่วนอกุศลก็เกิดขึ้นไม่ได้ อันนั้นก็อยู่ที่ตัวเรา เวลาที่ ตัว อุทธัจจะกุกุจจะเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ เข้าไประลึกรู้อาการเหล่านั้นนะ มีกรรมฐานสักอย่างหนึ่งให้ใจเรา กรรมฐานเป็น ที่ตั้งแห่งการทำงานของจิตนั่นแหละให้ใจเรา มีอารมณ์ที่สบายสักอย่างหนึ่ง นะจะพุทโธจะสัมมาอรหังจะนะมะพะทะ จะดูท้องพองยุบอะไรต่างๆก็ให้มีมาสักอย่างหนึ่ง พอมีมาสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยก็คอย อยู่กับกรรมฐานนั้นนะ พออยู่กับมันพอจิตมันหลงเพ้อไปเนี่ยก็ รีบกลับมารู้ให้เร็ว นะสร้างบาดฐานให้กับ สภาพ จิตใจของเราก่อน อะไรที่มันจะพอเป็นบาดฐานเป็นเครื่อง ในการ ประคับประคองจิตนี้ให้มัน มั่นคงดำรงอยู่ในปัจจุบันธรรมได้ เราก็อยู่กับมัน นะพยายามฝึกฝนตัวเองอย่างนี้แหละ นี่คือผู้ที่ฝึกตน มันจะมีสิ่งล่อลวงสิ่ง หยอกเย้านะสิ่งชักชวนเราอยู่บ่อยๆ อยู่เนืองๆหรอก นะ แต่เราก็พัฒนามันขึ้นมานะพัฒนาขึ้นมาก็คือกลับมาตระหนักรู้ในปัจจุบันนั่นแหละ ว่าปัจจุบันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เราไม่ได้ไปกระทำผิดอย่างนั้นอย่างที่เราฟุ้งซ่านไปอย่างนี้ เราไม่ได้ไปวาดหวังเอาไว้ อย่างที่เราจะ เป็นหรือว่าเคยเป็นมาอย่างนี้ ก็กลับมารู้ชีวิตจริงๆของเราในปัจจุบันนี่แหละ จะยืนเดินนั่งนอนกินเดิมทำพูดคิดก็พยายาม กลับมาระลึกรู้เท่าทันในปัจจุบันนั่น อย่างโยมอีกท่านหนึ่งที่ส่งอารมณ์เลยว่าแต่ก่อนเนี่ยมัน จะรู้แค่ตอน ที่จะนั่งสมาธิที่จะภาวนาเนี่ย แต่พอทำไปทำไปเนี่ยเอ้าในระหว่างวันมันก็สามารถรู้ได้ นะ ในระหว่างตอนที่อยู่คนเดียวตอนที่ขับรถ ตอนที่นั่งคนเดียวอย่างนี้มันก็กลับมาระลึกรู้ของมันขึ้นมาได้ อันนี้เพราะอะไรนะเพราะว่า จิตมันเริ่มตื่นขึ้นมามากขึ้น มันอยู่กับรู้มัน มีตัวรู้ขึ้นมามากขึ้นนะเป็น รู้ที่มันเป็นอัตโนมัตินะ ไม่ใช่ว่าเราต้องไปตั้งจิตตั้งใจทำอะไรให้มันมาก แต่ว่าจิตมันคุ้นชิน กับการรู้นะ ก็เกิดมาจากความ ภาคเพียรที่มันต่อเนื่องนะ มันถึงจะเห็นผล ของการประพฤติปฏิบัติขึ้นมา นั้นการประพฤติปฏิบัตินี่มันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเรานะ อย่างเราทานข้าวเนี่ยเรายังทานมาละ3 มื้อ 4 มื้อเนี่ย2 มื้อเนี่ยแล้วแต่ แต่ว่าอาหารใจเนี่ยมันสำคัญกว่านั้น มันต้องทานทุกมื้อทานทุกชั่วโมง ทานทุกนาทีนะ ยิ่งทานได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแรงทางใจมากขึ้นเท่านั้น นั้นใจที่แข็งแรงมันก็เชื้อโรคก็เข้ามายากเข้ามาลำบาก แต่พอจิตใจเราอ่อนแอทีนี้ มันก็มีเชื้อโรคร้ายเข้ามา ทำลายจิตใจเราได้ อย่างเขาสำรวจกันอย่างนี้ว่าคน ที่ป่วยเป็นโรคจิต มีมาก กว่าคนในสมัยก่อนเยอะ โรคทุกวันเนี่ย เป็นโรคที่ แปลกๆขึ้นมา อัตราการเป็นโรคมะเร็งของคนอายุน้อยมากขึ้น แต่ก่อนมันจะเป็นกับคนอายุมาก แต่ว่ามันก็ทุกวันนี้มันเป็นกับคนอายุน้อยเปอร์เซ็นต์มากขึ้น ซึ่ง ตัวมะเร็งนี่มันไม่ได้มาจากภายนอกนะ มันมาจากภายในนี่แหละ จากเซลล์จาก การทำงานที่มันผิดปกติ ของระบบกายระบบใจเรา นะซึ่งมะเร็งนี่มันไม่ได้มีแค่คนนะ ในสมัยก่อนก็เป็น อย่างเขาทำการสำรวจค้นพบเจอนี่ก็คือเป็นไดโนเสาร์ นะไดโนเสาร์อยู่กับบนโลกเรา65 ล้านปีที่แล้วเนี่ย นะไดโนเสาร์ก็เป็นมะเร็งนะ ที่เขาสำรวจพบเนี่ย มะเร็งกระดูกมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย บางตัวมันก็ตายไป ด้วยโรคเหล่านี้ นั้นมันไม่ได้มีแค่คน นะสัตว์เหล่าอื่นเขาก็ เป็น โรคกรรมของเขา นะ ตาม ยุคตามสมัยนี่นั้นแต่ก่อนมันมี ทุกวันนี้มันก็มีขึ้นมาเนี่ย เชื้อโรคบางตัวพอน้ำแข็งละลายมันก็ ผุดโผล่ขึ้นมา เห็นไหม นั่นมันเป็นโรคที่มันมีอยู่ข้างใน โรคความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันเป็นโรคในใจเราที่เราต้องรักษา อันนั้นนี่ เราต้องรู้จักมัน นะที่จะ เอา สิ่งที่ไม่ดีอย่างนี้ออกจากจิตใจของเรา นะรักษาโรคนะภายในอย่างนี้นะ โดยเฉพาะที่พูดมาเป็นลำดับลำดับนี้นะ อย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นโรคในระดับกลางๆนะ โรคความชอบไม่ชอบความง่วง นะความฟุ้งซ่านรำคาญใจอย่างนี้นะเป็นโรคที่ มันยังเห็นได้ชัดอยู่นะ จะว่าเป็นโรคก็ได้จะว่าเป็นเซรุ่มก็ได้ มีการฉีดเซรุ่ม เพื่อให้มันได้กลับมารักษาตัวเองนะเป็นเหมือนกับสะพานให้เราได้ก้าวผ่านนั่นแหละ งั้นก็เอาความ ชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งอย่างเนี้ยมาเป็นเครื่องสอนตัวเอง มาเป็นสะพานให้เรานั้นก้าวผ่านอาจจะแพ้บ้างชนะบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมัน แพ้แล้วแต่เราก็ไม่ยอมสยบพัฒนาสติปัญญาของเราเข้ามาใหม่อย่างนี้ ชนะเราก็ไม่หลงเหลิงเพราะมันก็ยังไม่ได้หมดไปจากใจเรา นะถ้า มรรคจิตผลจิตมันยังไม่เกิดอย่างนี้มันก็อยู่ที่จิตใจเรานี่แหละ มันไม่ได้หายไปไหนนะ มันแค่บรรเทา มันเราหิวข้าวเราก็ไปทานนี่แหละเราอยากเสพกามเราก็ไปเสพนี่แหละมันไม่ได้หมด นะเพียงแต่ว่า มันบรรเทาไปชั่วคราวนั่นเอง มันยัง ไม่ใช่เป็นการ ที่เรายังไม่ได้ไปขุดรากถอนโคนมัน นั่นก็อาศัยคุณงามความดีนะ อาศัยมรรคมีองค์8นั่นแหละนะเป็นเครื่องให้เราเดิน นะในการที่จะขุดรากถอนโคน สิ่งเหล่านี้ออกไปจากจิตใจเรานะ นั่นก็ทำอะไรไม่ได้นะทำได้แค่ นะความภาคเพียรในการสร้างเหตุนี่แหละ เราไปหวังผลไม่ได้หรอกให้มันหมดให้มันหายไป ทำได้ในการสร้างเหตุเท่านั้นนะ งั้นก็ฝากเราเอาไว้นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน